สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง playไปเรื่อยของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประดับทำลายล้างหรือ Eternal Accessory นะครับประดับทำลายล้างหรือ Eternal Accessory นั้นได้เพิ่มเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปนี้เลยนะครับ ประดับตัวนี้เป็นประดับที่สูงกว่าระดับโกลาหลนะครับ รายละเอียดของการได้รับประดับเป็นอย่างไร ช่องทางไหน แล้วถ้าเกิดเราจะผลิตเองทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดตรงนี้กันครับ เชิญรับชม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันที่ตรงเรื่องของ Accessory กันก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาที่หมวด craft accessory หรือการผลิตนะครับ ในหมวดของเครื่องประดับตรงนี้ จะเห็น Eternal Rings แต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ถึง quest ที่จะเปิดนะครับ ในส่วนของ Eternal Ring หรือประดับทำลายล้างเนี่ย ก็จะยังมองไม่เห็นนะครับ ก็อาจจะเห็นแค่ถึงระดับโกลาหล หรือระดับ ดึกดำบรรพ์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะค่อยๆขยับขยับขึ้นตามระดับของการเข้าถึงเรื่องราวหรือว่าเงื่อนไขที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่ระดับของ ซี พี เราก็เป็นตัวแปรด้วย เพราะว่าประดับทำลายล้างเนี่ยมันใช้ ซี พี ในการสูงมากในการที่จะเข้าถึงนะครับ ส่วนช่องทางเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Eternal Eternal Accessory กันก่อน Eternal Accessory หรือว่า Eternal เครื่องประดับ Eternal หรือเครื่องประดับทำลายล้างเนี่ยมีครบครับ มีแหวน มีสร้อย ต่างหู กำไล เข็มขัด มีครบหมดนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยู่ในหน้าการผลิตเนี่ย มันก็จะบอกเอาไว้ว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรในการผลิต ใช้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนั้น อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ เห็นไหม ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ประดับเนี่ยสามารถทำ option ได้นะครับ ซึ่งอย่างแหวนเนี่ยมีให้เลือก สาม ประเภท ก็คือ Ring of Frenzy นะครับ ก็คืออ่าแหวนทำลายล้างนะครับ แหวนทำลายล้างนะพลังทำลายล้าง ซึ่งตัวนี้จะต้องใช้วัตถุดิบก็คือจะต้องมี Eternal Rings คู่กับ Ring of Frenzy นะครับ Ring of Frenzy ก็คือแหวนที่ได้จากการ drop ในแผนที่ที่ drop Ring of Frenzy อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงไหนที่มัน drop บ้างเนาะ ต่อมา Ring of Vehemence นะครับ แหวนเนี้ยก็จะเป็นแหวนอีกแหวนหนึ่งนะครับ แหวนเนี้ยจะทำการ summon มูรคาออกมานะครับ ส่วนแหวน Frenzy เนี่ยจะทำการ summon บอสมอสคานนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้วัตถุดิบของแหวนแต่ละประเภท ส่วน Frenzy Eternal อันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งให้เราผลิตได้ ถ้าสมมุติว่าไอ้สองตัวแรกเนี่ยเราจะต้องได้ตัวแหวนตัวเนี้ยมา เป็นวัตถุดิบเลย บวกกับแหวน Eternal ก็จะสร้างเป็น Ring of Frenzy Eternal นะครับ ก็คือแหวนทำลายล้าง Frenzy นั่นเองนะครับ แหวนบ้าคลั่งทำลายล้างบ้าคลั่งนะ โอเค ต่อมานะครับ อีกประเภทหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ drop ตัวแหวนมาเลย อาจจะ drop เป็นเศษแหวนที่แตกมานะครับ เศษแหวนที่แตกมา ก็ต้องใช้เศษแหวนที่แตก แล้วก็ Eternal Ring แล้วก็ Chaos Jewel นะครับ ก็คือหินอ่าหิน Chaos ตัวนี้นะครับอ่าหิน Chaos นะ สิบ เม็ดในการผลิต Ring of Frenzy เหมือนกัน Vehemence ก็เหมือนกัน เราก็มี Eternal Rings วงไหนก็ได้ เห็นไหมผมมี Eternal Ring อยู่วงหนึ่งเดี๋ยวไปพูดต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องการใช้เศษแตกของ Ring of Vehemence นะครับ แล้วก็ Chaos Jewel อันนี้ใช้ ยี่สิบ นะ ใช้ ยี่สิบ อันนี้ใช้ สิบ นะครับ ไม่เท่ากันนะ โอเค ทีนี้ ในส่วนเครื่องประดับตัวอื่นก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน เช่น Eternal Necklace ก็คือสร้อยนะครับ ทุกอย่างใช้วัตถุดิบเหมือนกันก็คือตัว Void Sense Eyes นะครับ Chaos Jewel แล้วก็ Arcrat ซึ่งหลักๆของการผลิตเนี่ย Void Sense หรือดวงตา ตัวดวงตาตรงเนี้ยมันจะ drop อยู่ในแผนที่เดียว ในแผนที่ก่อนนะ ที่ drop นะครับจะอยู่ในแผนที่ Everfrost นะครับ Everfrost หรือ map หิมะที่เราเรียกกัน ให้เราเปิดที่โหมด Monster แล้วเลือกดูจุดสักจุดหนึ่ง มันจะ drop อันนี้เห็นไหมฮะ นี่ Void Sense Eyes แต่อัตราการ drop ก็ยากพอสมควรนะ แล้วก็ใช้เยอะ ดังนั้นก็ต้องไปฟาร์มกันนานหน่อย แต่สิ่งที่จะใช้ในการฟาร์มก็คือน้ำส้มยูสุอันเนี้ยเปลืองนะครับ ดังนั้นจะต้องใช้ในยามที่จำเป็นนะครับ แล้วทีนี้อันตรงจุดไหนบ้างที่มัน drop ประดับเลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเราเลื่อนหาสักนิดนึง อันนี้ไม่มีนะครับ เนี่ย อันเนี้ยมัน drop belt นะครับ ก็คือเข็มขัด เห็นไหมมีโอกาสที่จะได้ belt ส่วนตัวข้างล่างไม่มี อันเนี้ยมันจะ drop หัวใจนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ น้อยคนที่จะได้รับ ตรงจุดนี้ก็ drop ring เห็นไหมนี่ drop แหวน มีโอกาสได้เหมือนกัน เป็นจุดที่ผมไปฟาร์มบ่อยมากตรงนี้นะครับ อันอื่นก็อาจจะว่ากันไปมีจุดอื่นที่อาจจะ drop วัตถุดิบอย่างอื่น อันนี้ก็ drop เข็มขัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ drop กำไลนะครับ bracelet นะครับ ซี พี ประมาณ ห้าหมื่น ถ้า ห้าหมื่น เนี่ย ถ้าจะไปจริงๆต้อง ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นห้า ถึงจะตีไหว นะครับ เพราะหรือห่างกันสัก หกเจ็ดพันน่ะถึงจะตีเข้าได้นะครับ ไม่งั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่ง่ายเลย โอเค อันนี้เรารู้แล้วว่าตรงไหนที่มัน drop อะไรบ้างนะครับ ก็คือหลักๆนะครับ ทั้ง Void Sense ทั้งตัวประดับเนี่ยจะ drop อยู่ที่หมัดหิมะนะครับ ทีนี้ สิ่งที่จะเป็นวัตถุดิบเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้ว่ามันใช้อะไรเท่าไหร่ เช่น ถ้าเป็น Eternal Ring craft แหวน ก็ต้องใช้ Void Sense Eyes ห้าสิบ อันนะครับ อ่า แกนแห่งความโกลาหล Chaos Jewel นะครับ อ่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ Arcrat อีก ห้าสิบ ซึ่งใช้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็สร้อยนะครับ Necklace นะครับ ใช้ แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้กลไก โทษที กลไกแห่งความโกลาหลนะครับ สามสิบหก อัน Arcrat ห้าสิบ ถ้าใครเล่นมานานๆอาจจะพอมีเหลือนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสร้อยก็มีหลาย option เนาะ ต่อมาต่างหู ต่างหูจะใช้ ห้าสิบห้า นะครับ ใช้กลไกความโกลาหล ยี่สิบสี่ อัน แล้วก็ Arcrat ห้าสิบ นะครับ ส่วนเข็มขัดก็จะใช้รองลงมาหน่อยนะครับ หกสิบห้า ก็คือสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้กลไก สามสิบ Arcrat ห้าสิบ เท่ากันนะครับ ส่วน Bracelet นะครับ Bracelet จะใช้ ห้าสิบ เท่ากับแหวนนะครับ วัตถุดิบเท่ากันเท่ากับแหวนเลย กลไก ยี่สิบเอ็ด Arcrat ห้าสิบ แล้วก็มีอีก option หนึ่งก็คือจะต้องไปใช้ไอ้ตัวเนี้ยในการผลิตนะครับ ก็คือกำไลโกลาหลของเรา แล้วก็ตัว Eternal Bracelet นะครับ กำไลเนี่ยไม่สามารถใช้วัตถุดิบอื่นในการผลิตเพิ่มได้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีกลไกเราอยากเราอยากจะขึ้นระดับทำลายล้าง เราจะต้องมีวัตถุดิบตัวประดับทำลายล้างเนี่ยมาขึ้น ซึ่งถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปตีเลย เราจะต้องทำเองนะครับ ทำเองหมด แต่อย่างผมอะได้มาแล้วใช่ไหม ผมก็จะ craft ตรงนี้ให้ดู นี่เห็นไหมครับ เนี่ยผมก็จะใช้วัตถุดิบตรงนี้ในการ craft แล้วผมก็สั่ง craft เลย ด้วยความที่ผมเนี่ยมีแหวนอยู่แล้วหนึ่งวงใช่ไหม ผมเพิ่งได้มาเนี่ย ผม drop มาหนึ่งวงนะครับ นี่นี่เห็นไหม Eternal Rings ผมก็สามารถที่จะสร้างแหวนทำลายล้างได้แล้ว โดยใช้เงื่อนไขที่สอง ก็คือใช้วัตถุดิบในการทำนั่นเองนะครับ craft ได้เลย ปึ้ง เห็นไหม ผมก็ได้แหวน Eternal Rings บวกแปดมาแล้วนะครับ ได้ Accessory หนึ่งชิ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวแหวน Eternal Rings ซี พี พุ่งกระฉูดเลยทีเดียว แค่แหวนวงเดียวนะ แค่แหวนวงเดียวนะครับ เห็นไหม อ่า แค่แหวนวงเดียวนะ พลังเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะ ในเรื่องของการผลิต Eternal Accessory หรือเครื่องประดับทำลายล้างนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่สำคัญเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าถวิลหาที่อยากจะได้มาครอบครองนะครับ ก็ใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ ไปฟาร์มวัตถุดิบนะครับ รวมอีกช่องทางหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ถ้าเราอยากจะได้ดวงตาตัววัตถุดิบนะครับ ตัว Voice Sense Voice Sense Eyes นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการลงได้ เราจะต้องทำการ craft ตัวนี้ครับ มันจะมีให้เรา craft materials ตัวหนึ่ง จะอยู่ใน เอ่อ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีวัตถุดิบในการลง dungeon อ่ะ ตัวนี้ ตัว Merwalk Pathfinder อันเนี้ย หนึ่งเดือนนะครับ เราจะลงได้แค่สองครั้งเท่านั้น หนึ่งเดือน ทีเนี้ยมันต้องใช้วัตถุดิบแค่ Memory Shard ในการผลิต อ่ะ ทีนี้มันจะไปลงที่ไหน เมื่อเราได้วัตถุดิบเรากดไปปั๊บ มันจะวาร์ปไปที่ Everfrost ทันที และมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ คือมันจะพาเราไปที่หน้า dungeon ทันที แล้วตรงนี้จะ drop ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Voice Sense Eyes เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนเราลงได้สองครั้ง ก็จะได้ Voice Sense Eye สองอัน อีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้ Voice Sense Eyes ก็คือ กิจกรรมมันจะมีโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เป็นกิจกรรมป้องกันเมือง คือเราจะ เราจะไปลงพร้อมกับผู้เล่นอื่นๆ ทั้งเซิร์ฟเวอร์ เพื่อไปป้องกัน monster เข้ามาบุกเมือง ซึ่งตรงนั้นถ้าเราผ่านเราจะได้ Voice Sense Eyes อีกหนึ่งอันนะครับ อีกหนึ่งอัน นี่ก็อีกช่องทางหนึ่งในการได้รับ Voice อ่า Voice Sense Eyes นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะ อ๋อ อย่าลืมช่องเรานะครับ มีผู้สนับสนุนก็คือ เรือจิโร่ Mobile นะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ ถ้าใครอยากจะได้แพ็กเกจราคาถูกๆมากๆ เกินครึ่งราคา ยิ่งถ้าบางช่วงราคาถูกลงไปอีกนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามด้วย ไม่ต้องห่วง ไม่มี refund แน่นอน มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมก็เติมมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนของเราก็อย่าลืมไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ในลิงก์ description ด้านล่างนะ ส่วนช่องทางอื่นๆก็จะมีการกดจอยเข้ามาเป็น Membership นะครับ เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สามารถจอย Discord Community ของเรานะครับ สามารถเข้ามาสอบถามแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์เยอะมากๆอยู่ในนั้นหลายท่านนะครับ รวมถึงการสนับสนุนในหลายๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ donate ผ่าน TipMe นะครับ donate ผ่าน Book Bank นะครับบัญชีธนาคารนะครับหรือว่าผ่าน PayPal ก็ได้นะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับตอนนี้ผมก็ทำ Challenge อยู่นะครับสามารถมา donate กันได้นะก็จะขึ้นเป็นแถบหลอดสีเขียวด้านบนของไลฟ์ด้วยอ้อแล้วเราก็จะมีไลฟ์แทบจะทุกวันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะเข้ามา donate กันได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ขอแค่กด subscribe ก็สามารถที่จะแชร์แบ่งปันกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะฮะ หากใครกังวลว่าจะเติมเกมยังไง แพ็คไหนคุ้มสุด แพ็คไหนราคาไม่แพงแต่คุ้มค่า สิ่งเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเรามีช่องทางเติมเกมที่ถูกมากๆ และคุ้มสุดๆ นี่เลยฮะ เรือจิโร่ Mobile Game Topup จิโร่นะฮะสระอีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค้นหาไม่เจอเพจนะ โดยมีเกมมากมายให้เพื่อนๆเลือกเติมกันแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Snap On Your Mark Millennium นะฮะ อาร์ โอ วี และ Ragnarok X Summoner Wars และอีกมากมาย ร่ายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว และที่สำคัญ rate เติมเกม Black Desert Mobile ก็ถูกแสนถูก ถูกแบบลืมโลกกันไปเลย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะเพื่อนๆ ปลอดภัย หายห่วง เพราะร้านค้ามีการจดทะเบียนผู้ประกอบการธุรกิจเรียบร้อยแล้ว การันตีไว้ใจได้ หรือเพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามผ่านช่องทาง Line เพจ Facebook เพื่อสอบถามราคาแพ็กเกจที่สนใจกันก่อนได้เลย อย่าลืมแวะไปจัดกันนะครับ